วันนี้มาดูการเปิดตัวบริษัทเงินสดทันใจจำกัดนะคะ ในการเข้าสู่ธุรกิจจำนำทะเบียนรถ ซึ่งมีดอกเบี้ยต่ำที่สุดเพียง 0.69% ต่อเดือนเท่านั้นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ เรามาดูข่าวเขย่าวงการลิสซิ่งจำนำทะเบียนรถนะคะ ซึ่งล่าสุดบริษัทเงินสดทันใจให้กู้ดอกเบี้ยต่ำเพียง 14.99% ต่อปีค่ะ โดยธนาคารออมสินร่วมกับสวัสดิ์เปิดตัวบริษัทเงินสดทันใจจำกัด ลุยธุรกิจจำนำทะเบียนรถ ดอกเบี้ยต่ำสุดร้อยละ 14.99 ต่อปี หรือเท่ากับ 0.69% ต่อเดือน ตั้งเป้าช่วยผู้มีรายได้น้อย ลดภาระจ่ายดอกแพงค่ะ โดยล่าสุดนายวิทัยรัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน ได้กล่าวว่าธนาคารออมสินได้ร่วมทุนกับบริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ได้ร่วมเปิดตัวบริษัทเงินสดทันใจจำกัด ซึ่งทำธุรกิจจำนำทะเบียนรถเป็นครั้งแรก เริ่มด้วยการเปิดรับจำนำทะเบียนรถจักรยานยนต์ พร้อมข้อเสนอดอกเบี้ยเงินกู้ต่ำสุดเป็นประวัติการณ์นะคะ อยู่ที่ร้อยละ 14.99 ต่อปี หรือร้อยละ 0.69 ต่อเดือน ทั้งที่เป็นสินเชื่อใหม่และรีไฟแนนซ์ค่ะ โดยธนาคารนั้นมีเป้าหมายที่จะผลักดันภารกิจธนาคารเพื่อสังคม หรือ Social Bank เพื่อให้ผู้มีรายได้น้อย สามารถเข้าถึงแหล่งเงินได้ง่าย ด้วยต้นทุนที่เป็นธรรมหรือถูกลง ซึ่งจะช่วยบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนจากการแบกรับค่าใช้จ่ายดำรงชีพค่ะ ซึ่งทั้งนี้ธนาคารออมสินเชื่อมั่นว่าจะสร้างแรงกระเพื่อมในตลาด ทำให้คู่แข่งขันของธุรกิจนอนแบงก์ทยอยลดอัตราดอกเบี้ยลงจากปกติที่ส่วนใหญ่คิดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อจำนำทะเบียนรถอยู่ที่ระดับ 24 ถึง 28% ต่อปี โดยเราเชื่อว่าจะสามารถลดโครงสร้างดอกเบี้ยทั้งระบบ เกิดผลลัพธ์เชิงบวกที่เป็นรูปธรรม และนอกจากนี้ยังตอบโจทย์การลดความเหลื่อมล้ำในสังคม และแก้ปัญหาความยากจน ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล และขณะเดียวกัน ธนาคารยังสามารถทำกำไรทางธุรกิจเชิงพาณิชย์ หล่อเลี้ยงกิจการ และสนับสนุนภารกิจเพื่อสังคมไปพร้อมกันด้วย โดยทางด้านนางสาวธิดาแก้วบุตตา ผู้ถือหุ้นและผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์องค์กรสวัสดิ์ได้เปิดเผยว่าตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคม ปี 2564 เป็นต้นไป ลูกค้าสามารถนำรถจักรยานยนต์พร้อมเล่มทะเบียนรถมาติดต่อขอสินเชื่อด่วนได้ที่สาขาของเงินสดทันใจในเครือศรีสวัสดิ์จำนวนกว่า 5,000 สาขาทั่วประเทศ และที่บูธให้บริการของเงินสดทันใจภายในธนาคารออมสินอีก 35 แห่ง ซึ่งเป็นสาขานำร่องอีกด้วย โดยทางบริษัทรับจำนำทะเบียนรถจักรยานยนต์ รวมถึงรับรีไฟแนนซ์จากที่อื่นในอัตราดอกเบี้ยต่ำเพียงร้อยละ 0.69 ต่อเดือน หรือร้อยละ 14.99 ต่อปี โดยมีเงื่อนไขก็คือรถจักรยานยนต์ต้องมีอายุการใช้งานไม่เกิน 15 ปีค่ะ โดยจุดเด่นของบริการคืออนุมัติกู้ไวให้ลูกค้ารับเงินได้ภายใน 15 นาที เลือกผ่อนชำระได้นานถึง 48 เดือน พร้อมฟรีค่าธรรมเนียม ไม่ต้องโอนเล่มทะเบียน ไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกัน และไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนค่ะ ซึ่งทั้งนี้สินเชื่อจำนำทะเบียนรถเงินสดทันใจในเฟสถัดไป เตรียมขยายบริการเปิดรับจำนำทะเบียนรถยนต์ภายในระยะเวลา 2 เดือนนับจากนี้ โดยจะคิดอัตราดอกเบี้ย 14.99 ถึง 18% รวมถึงขยายจุดให้บริการเพิ่มเติมภายในสาขาธนาคารออมสินอีก 500 สาขาภายในไตรมาส 2 และเพิ่มเป็น 800 สาขาในไตรมาส 4 ซึ่งคาดว่าภายในปี 2564 นี้จะสามารถปล่อยสินเชื่อได้ถึง 20,000 ล้านบาท และช่วยลดภาระดอกเบี้ยให้ผู้มีรายได้น้อยเป็นจำนวนกว่าล้านคนค่ะ โดยล่าสุดนะคะ นายวิทัยรัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน ได้เปิดเผยว่าธนาคารได้ร่วมทุนกับบริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน จัดตั้งบริษัทเงินสดทันใจจำกัด เปิดรับจำนำทะเบียนและรีไฟแนนซ์รถจักรยานยนต์ อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ 14.99% ต่อปี หรือ 0.69% ต่อเดือน วงเงิน 20,000 ล้านบาท ภายในระยะเวลา 3 เดือน ส่วนระยะยาวอัตราดอกเบี้ยจะกลับมาอยู่ที่ 17-18% ค่ะ ซึ่งทางนี้ระยะแรกธนาคารออมสินจะนำร่องเปิดบูธให้บริการ 35 สาขา เริ่มขอสินเชื่อได้ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ปี 2564 และจากนั้นภายในเดือนพฤษภาคม ปี 2564 จะเปิดตัวอีก 500 สาขา และภายในปีนี้จะครอบคลุม 800 สาขา โดยอีก 2 เดือนข้างหน้าจะเดินหน้าปล่อยสินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์ รวมทั้งรีไฟแนนซ์รถยนต์ด้วยนะคะ โดยอัตราดอกเบี้ยจะต่ำกว่า 18% แน่นอนค่ะ และจำนำได้ไม่เกิน 200,000 บาท เพื่อช่วยกลุ่มฐานรากที่ประชาชนมีรายได้ไม่เกิน 150,000 บาท ซึ่งมีอยู่ 25 ล้านคน และ 40% ของจำนวนดังกล่าวที่ใช้บริการเงินกู้ดอกเบี้ยสูงค่ะ โดยนายวิทัยได้กล่าวว่าเราเชื่อมั่นว่าจะสร้างแรงกระเพื่อมในตลาด ทำให้คู่แข่งขันในสถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคาร หรือ Non-Bank ให้ทยอยลดอัตราดอกเบี้ยลงจากปกติที่คิดดอกเบี้ยสินเชื่อจำนำทะเบียนรถอยู่ที่ 24-28% ต่อปี โดยหวังว่าดอกเบี้ยทั้งตลาดจะลดลงและคงไว้ประมาณ 17-18% ซึ่งจะตอบโจทย์ความเหลื่อมล้ำในสังคม และแก้ปัญหาความยากจนตามนโยบายรัฐบาล ในปีแรกนี้ ออมสินจะมีกำไรสุทธิจากส่วนนี้กว่า 300-400 ล้านบาทค่ะ ทางด้านนางสาวธิดาแก้วบุตตา ผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์องค์กรบริษัทศรีสวัสดิ์ได้กล่าวว่าตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคม ลูกค้าสามารถนำรถจักรยานยนต์พร้อมเล่มทะเบียนมาขอสินเชื่อด่วนได้ที่สาขาเงินสดทันใจในเครือศรีสวัสดิ์กว่า 5,000 สาขาทั่วประเทศ และที่บูธเงินสดทันใจของออมสิน และหากภายใน 3 เดือนนี้ ปล่อยสินเชื่อที่เตรียมไว้ครบ 20,000 ล้านบาท ก็จะเพิ่มวงเงินตามความเหมาะสมค่ะ ซึ่งคาดว่าในเดือนแรกจะปล่อยสินเชื่อได้ 3,000 ถึง 5,000 ล้านบาท ซึ่งสามารถช่วยประชาชนได้มากกว่า 100,000 รายค่ะ สำหรับวันนี้ท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่บูธของเงินสดทันใจของธนาคารออมสิน หรือติดต่อโดยตรงได้ที่สาขาเงินสดทันใจในเครือศรีสวัสดิ์ได้เลยค่ะ ซึ่งนับว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ ที่อัตราดอกเบี้ยการจำนำทะเบียนรถจักรยานยนต์ได้ปรับลดลงมาแล้วนะคะ และสำหรับการเปิดตัวสินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์จะมีอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขอย่างไร เราจะติดตามและมานำเสนอให้ท่านผู้ชมต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ